คือเราก็โตมาเราชอบได้ยินว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นคนที่เราต้องช่วยเหลือเป็นปัญหาของประเทศเกษตรกรจนเราก็ชอบคิดว่างั้นใครจะช่วยล่ะภาครัฐจะช่วยไหมไม่ใช่เลยอ่ะเราเองอะล่ะคือเราเป็นผู้บริโภคเราต้องปรับ คือเราแล้วเราถ้าเราปรับเราก็ได้ด้วยเราได้เรื่องสุขภาพด้วยเราเราได้รู้สึกว่าเออเรามีส่วนร่วมในการทำอะไร แบบแบบที่มีความหมายด้วย ผมมองตลาดสุขใจเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้มีชีวิตที่ เกษตรกรที่ไม่เคยเจอผู้บริโภคผู้บริโภคที่ไม่เคยเจอเกษตรกรเขาได้มาเจอกันก็เป็นจุดหนึ่งที่สร้างสังคมอินทรีย์ผมรู้สึกว่าเขาได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสังคม นะฮะแล้วมันก็เกื้อกูลไม่ใช่แค่เรื่องเกษตรกรมันเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วมันก็ช่วยเรื่องสุขภาพกับเรื่องสังคม ทุกคนอย่างน้อยสนใจเรื่องสุขภาพแล้วผมว่าทุกคนก็อย่างน้อยก็มีเป้าหมายในการที่มาทำอะไรที่มันที่มันดีต่อสังคมดีต่อสิ่งแวดล้อมแต่บางทีอาจจะบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรงั้นผมบอกว่างั้นมาแค่มาร่วมตรงนี้แค่คุณเริ่มมาเป็นลูกค้าคุณก็ได้ช่วยแล้วนะครับคือผมมองว่ามันมันเป็นแค่จุดเริ่มธุรกิจเกื้อกูลสังคมมันมาเกื้อกูลกันแต่ไม่ใช่เป็น ซี เอส อาร์ มันไม่ได้มาช่วยนะครับแต่มันต้องเกื้อกูลกันมันต้องวินวินแล้วมันถ้าเกื้อกูลกันมันก็ต้องตอบโจทย์ทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพ คืออย่างแรกก็คือเขาได้ราคาที่ดีกว่าเมื่อก่อนที่เขาเคยต้องขายผ่านพ่อค้าคนกลางนะฮะ อันที่สองเนี่ยเขาได้ความเข้าใจของเขาได้เรียนรู้คือเราเป้าหมายของเราเนี่ยเราเราไม่ได้อยากให้เกษตรกรแค่ทำเกษตรอินทรีย์ต้องการให้เขาทำธุรกิจเป็นนะครับ ต้องการให้เขาเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ทีนี้ในการที่ให้เขาเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ย เราต้องให้เขาลอง ขายตรง เขาก็จะวางแผนการผลิตเป็นเขาจะคุยนะฮะเนี่ยเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเป็นนะครับเขาจะอีกหน่อยตั้งราคาเป็นคือถ้าเขาจะอยู่รอดนะครับคือแค่เป็นเกษตรกรอินทรีย์ผมว่ารอดแค่ครึ่งเดียวเพราะนั้นเขาต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการ เกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ เมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเข้าใจเกษตรกร พอเราซื้อเองเราเข้าใจเองเนี่ยเราก็สามารถไปแนะนำโรงแรมอื่นๆได้นะครับแล้วก็ไปแนะนำเกษตรกรได้คือเราก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กำลังใจผมสำคัญมากเพราะว่าคนที่ ไม่ใช้สารเคมีใหม่ๆเนี่ยอาจจะมองโหงานมันเยอะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องมีรายละเอียดเขาก็จะได้ความมั่นใจจากผมว่ามันมีช่องทางการตลาดตลาดมันชัดขึ้น ลูกค้าคือผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารวิ่งเข้าหาสินค้าอินทรีย์มากขึ้นผู้บริโภคต้องการมากขึ้นยิ่งหลังโควิดเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสเลยเพราะว่าคนสนใจเรื่องสุขภาพช่องทางการตลาดมีมีมีรออยู่แน่นอนแต่เขาก็ต้องปรับนะไม่ใช่วันนี้ใช้เคมีอยู่พรุ่งนี้ไม่ใช้เป็นอินทรีย์ก็ไม่ใช่มันมีมันมีขั้นตอนของมันอยู่ สิ่งที่ต้องทำก็คือความความต่อเนื่องพอทำไปเนี่ยมันมันเจอปัญหาแน่นอนต้องไม่ไม่หนีแต่บางทีอาจจะแก้วันนี้ไม่ได้เราอาจจะแก้คนเองไม่ได้ต้องหา partner มา แล้วจริงๆปัญหาส่วนใหญ่มันก็เป็นปัญหาเรื่องคนเรื่องปัญหาเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาที่แก้ง่ายปัญหาซึ่งส่วนมากที่ผมเจอคือปัญหาที่คนไม่ไม่ยอมออกนอกกรอบเดิมๆเกษตรกรไม่ เอ่อไม่ยอมปรับ ผู้ผู้ประกอบการที่จะซื้อไม่ยอมปรับไม่เจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของผมเนี่ยทำไงให้เขารู้สึกว่าเขาปรับมาหาเข้าหากันแล้วเขาทั้งสองคนเขาได้ไม่มีใครมาเสียเปรียบนะแต่คุณก็ต้องคุณต้องเห็นภาพรวมต้องเห็นว่าโอเคอันเนี้ยมาเป็น partner กันมากกว่าแค่มามาซื้อมาขาย คือถ้าเจอปัญหาเราแก้มันได้และนั่นคือคือความรู้ที่เราได้สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการการสื่อสารให้เขาเห็น ภาพรวมที่ไปด้วยกันคือเราเราต้องคอยเหมือนเป็นเป็นกระบวนการที่ให้เขามามาเจอกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็คอยให้เขาเห็นภาพรวมไปไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าบอกว่าอันนี้มันคือชวนเขามาทำธุรกิจเกื้อกูลสังคมเนี่ยแน่นอน คุณได้ตังค์แน่แล้วควรจะได้ตังค์มากขึ้นกว่าเดิมแต่มันไม่ใช่ว่าตรงนี้อย่างเดียวนะมันมันต้องเรื่อง ถ้าคิดถึงเรื่องเงินอย่างเดียวมันก็จะไม่ยั่งยืน